อ๋อ นี่ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะไฟฟ้า
แสดงที่อยู่ด้านบน
น้องจิตอาสาก็เลือกหลุมปลูกด้านหน้าบริปลูกอย่างรวดเร็ว โดยพร้อมเพรียงกัน
จานนะฮะสารพัดสีนะ
กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำพร้อมนำส่วนราชการจิตอาสาประชาชน นักเรียนนักศึกษา
ก็อยากจะฝากเอาไว้ โดยเฉพาะท่านอย่าลำบากใจให้กับผู้ที่จะมาร่วมกิจกรรม
จอดที่ไร่ที่นาที่สวนนะครับ
กันท่านปฏิรูปในเกี่ยวมา เกี่ยวมาแล้ว
ตอนนี้
ให้กำลังใจให้กำลัง
จากเรายังเหลือเยอะเลยนะคะ สามารถรับไปได้นะคะ แล้วอย่าลืมสแกนคิวจังหวัดเลยของเราค่ะ
แบบที่สุดนะครับผม
รอดปีนี้ฟ้าดีฝนดีคิดว่าไปรอดคุณทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้จัดแล้วก็ผู้ที่จะรักษาเอา
เวทีค่ะเชิญทุกท่านค่ะ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับ ที่เรา
ภายใต้ชื่อ รวมใจไทยปลูกต้นไม้
ครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้
ปลูกด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ท่านใดยังไม่จับจองหลุมปลูก